ลำนี้คือ Pilot RC Matrix Jet นะครับซึ่งจะเป็น
อืม
สปอร์ตเจ็ต ที่สามารถบิน สาม ดี ได้ด้วยนะครับเราไม่ต้องไม่ต้องใช้น็อตครับ
ไหนทำยังไงเอ่ย
ปลด
ปลดปึ๊กปึ๊ก
ถอดได้แล้ว เสร็จ ตัวทำให้เครื่องบินสามารถบินท่าทางได้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นครับ
อืม อืม
แล้วก็ทำ hovering ได้ พอดูดอากาศจนหมดน้ำมันมันยังอยู่เท่าเดิม
อ๋อ
มันก็เท่ากับมันเต็มครับ แล้วเวลาเราบินไปเนี่ย มันก็จะค่อยๆแฟบลง แฟบลง แฟบลงจนแบนครับ
อืม
มันก็จะไม่มีอากาศ
โอ้โห
เขาเรียกยกล้อยกล้อ
โอ้ สวัสดีครับ ผมทอมนะจาก INDY RC นะ วันนี้เรามาที่สนามบินคลองเสม็ดอีกแล้วนะครับ เราจะมารีวิวเครื่องบินหนึ่งลำนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องบิน สาม ดี ด้วยนะฮะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาหาน้องริวกันครับ
สวัสดีครับ
อ่าน้องริวสวัสดี โอ้ ตัวนี้เลยนะครับผม เครื่องบิน อ่าเราเจอเจ้าของลำแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ริวอธิบายนิดนึงว่าตัวนี้คืออะไรครับ
ลำนี้คือ Pilot RC Matrix Jet นะครับซึ่งจะเป็น
อืม
สปอร์ตเจ็ต ที่สามารถบิน สาม ดี ได้ด้วยนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น สปอร์ตเจ็ต ใหม่ที่สุดของ Pilot RC นะครับ ตัวนี้จะเป็นล่าสุดของซีรีส์ล่าสุดของ สปอร์ตเจ็ต ของ Pilot RC ก่อนหน้านี้จะมี Predator นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล่าสุดครับผม
อืม อ๋อ จริงๆแล้วค่ายค่าย Pilot ก็ไม่ได้ทำ Pilot อย่างเดียวด้วย เอ้ยไม่ทำเจ็ตอย่างเดียวใช่ปะ
ใช่ครับจริงๆ
ก็เป็น สาม ดี Aerobatic ด้วย
ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็น Pilot RC นะครับ ก่อตั้งเมื่อปี สองพันแปด จะเป็นเครื่องบินเกี่ยวกับเป็นเครื่องบิน
อืม
balsa อย่างเดียวครับ จะไม่มีเครื่องบินคอมโพสิต
อืม
จะเป็นเครื่องบินไม้
อ๋อเป็นไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็จะมีเครื่องบิน สาม ดี Aerobatic ทุกประเภทนะครับ
อืม
เหมือนที่ผมบินนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็น
ใช่
แล้วก็
นี่ไงด้านหลัง ด้านหลัง
ใช่ครับแบบนี้
อ่านี่นี่อยู่ด้านหลังเลยใช่
แล้วก็มีพวกสเกลด้วยเมื่อก่อน แล้วเขาก็เพิ่งมาเริ่มทำเครื่องบินเจ็ตเมื่อประมาณปี
อืม
สองพันสิบสอง ครับ
อ
จะเป็นพืวก Viper Predator แล้วก็มา
ม อืม
แล้วก็มีสเกล เอฟ สิบหก อะไรนี้ก็มีครับ
อืม
ปัจจุบันก็เพิ่งมาเป็นอันนี้ตัวล่าสุด สปอร์ตเจ็ต ของ Pilot RC นะครับ ตัวนี้เริ่มมาจากว่า โทนี่แทนนะครับ ได้ไปรู้จักกับ Aircraft Studio Design นะครับ ซึ่งเป็นดีไซเนอร์จากอิตาลีนะครับแล้ว
อืม
ก็ได้เห็นผลงานของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม บี สามสามเก้า หรือว่ามีเจ็ตหลายๆลำ รวมถึงเครื่องบิน Aerobatic ของจริงด้วย Aircraft Studio Design เป็นคนดีไซน์ทั้งหมด
เป็นบริษัทที่
แล้ว ที่ใหญ่ครับเป็นใช่ครับ
ที่ใหญ่เลยใช่ป่ะเขาออกแบบเครื่องบินจริงป่ะ
ใช่ครับ เป็นออกแบบเครื่องบินโดยเฉพาะเลยครับ
อ๋อ ครับ
ก็คือ Aircraft Studio Design ดีไซน์ให้เครื่องบินจริง
อืม
เครื่องบินเล็กครับ
อืมอืม
แล้วก็ได้จับมือร่วมงานกันครับ แล้วก็เริ่ม Matrix ตัวนี้ขึ้นมาครับครับ วัตถุประสงค์ของตัวนี้ก็คือเราทำเพื่อเอ่อให้มัน user friendly กับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่
อืม อืม
แล้วก็หรือคนที่ต้องการเครื่องบินเจ็ตที่ high performance นะครับ สามารถบินท่า
อืม
Aerobatic สามดี
อืม
ได้อย่าง สบายนะครับ คือหมายถึงว่ามันไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปฝืนใจเครื่องบินนะครับ คือเราออกแบบมาเพื่อให้
อืม
knife edge invert หรือบินท่า
อืม
hovering ทุกอย่างนะครับ
อืม
ในในการควบคุมที่ไม่ได้ยากนะครับ
อ๋อ ก็คือมันสำหรับผู้เริ่มต้นด้วย
ใช่ครับ
เริ่มต้นสมมติถ้ามีเอ่อยังไม่เคยมีเจ็ตก็บินได้
บินได้ครับง่ายมากครับ
มาเริ่มฝึกกันได้เลย
ครับ
นะครับ หรือแบบพอบินเก่งๆแล้ว
ก็อยากได้
ก็
performance ตัวนี้ก็ทำได้
เปิด Thrust Vector ไปเลย
ใช่ครับ เพียงแต่แค่ไม่ใช่สเกลเฉยๆมันเป็นสปอร์ต
เออ สุดยอดสวยมาก
แล้ว แล้วก็มันข้อดีที่มันเหมาะกับมือใหม่อะครับ
เออ
เพราะว่ามันไม่
อืม
stall ปลายปีกครับ
อ๋อ มันล่อน
ใช่ครับ อย่างอย่างสมมติบนฟ้าเนี่ยเดี๋ยวผมถ้าเกิดมีโอกาสผมจะโชว์ให้พี่ดูได้คือเราสามารถพี่ตัดเครื่องเลยนะ
เออ อืมอืม อ่า
แล้วพี่ดึง up สุดเลย
อ่า
มันก็จะค่อยๆช้าหยุดแล้วมันก็จะหัวลง
เฮ้ย
เวลามันหมดความเร็วมันจะหัวลง มันจะไม่ spin
ใช่
ใช่ครับ
ปกติอ่ะมันจะถ้าหมดมันก็เลย
มันจะ spin แล้วก็ม้วนบางทีก็
ม้วนเออใช่
stall เลย แต่อันนี้มันจะไม่ stall ครับ มันจะแค่หัวตกพอพอหมดความเร็วมันก็หัวตกแล้วก็กลับมา
อ่าอ่า อ๋ออ่ะถ้าอย่างนั้นแบบว่าเกิดอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยเราก็ค่อยๆล่อนลงได้อ่ะสมมติสมมติเครื่องดับสมมติเลยนะ
พอหมดความเร็วก็หัวตก มันก็ ใช่ มันจะ ใช่
มันก็ worst case แล้วเครื่องดับแล้วก็ค่อยๆลงได้
ใช่ครับ
มันจะไม่ถึงถึงแม้กระทั่งเราดัน
สบายครับ
up อยู่
ใช่หรือลืมเราดัน up อยู่ถ้าเรามีความสูงครับยังจะ
อ่าอ่า
recover ได้อยู่ เพราะว่ามันสามารถลงแล้วก็ได้
ขึ้นอีก
หา air speed ได้อีกครับไม่ถึง
อ๋อ
air frame อย่างเช่น ถ้าเครื่องบินบางรุ่นนะครับ ที่มัน stall แล้วมัน spin นะพี่
เออ เออ
มันอาจจะไม่ไม่สามารถ pick up speed กลับมาเพราะว่ามันหมดความเร็วแล้ว
อืมอืม
ยังไงก็ตกแต่อันเนี้ยมันหัวทิ่มลงเท่ากับว่า
อ๋อ นี่คือ up เราปล่อย
มีมีอากาศและ speed ก็จะกลับมา
อ่า
มันก็จะร่อนได้อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อเราก็ปล่อยปล่อยอ่า elevator แล้วให้มันมีความเร็วหน่อย
elevator
แล้วเราก็สามารถที่จะประคองต่อได้อีก
ใช่ครับ up ได้อีกรอบหนึ่งใช่ครับ
อ่า
ก็เหมือนเทรนเนอร์คล้ายๆเทรนเนอร์
สวยมาก แล้วไซส์มันขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อลำนี้เป็นเอ่อตัวยาว สองจุดสอง
อ่า
เมตรครับปีกยาว
อ๋อคือ
สองจุดหนึ่ง เมตรครับ
สองจุดหนึ่ง เมตรก็เป็นไซส์ไซส์กลางเนาะ
เกือบจะ ใช่ครับ
นะครับ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ ใช่ไหมเพราะถ้าเล็กมันก็ประมาณต่ำกว่า
ใช่ครับ
สองเมตร
หนึ่งจุดแปดอะไรเงี้ย
หนึ่งจุดแปด ถ้าใหญ่เลยอะ
สองจุดแปดสามเมตร
เออมันมีมันมีไซส์ใหญ่ด้วยนี่
มีไซส์ใหญ่คือ สองจุดแปดตอนนี้ครับใช่ครับ
สองจุดแปด เลยอ่านี่ไซส์ออกกลางๆ
ใช่ครับ อันนี้ผมว่าเหมาะที่สุดแล้ว
นะครับ อืมงั้นเดี๋ยวเราเรามาไล่ตรงหัวกันนิดนึงนะครับว่าทำไมออกแบบมาได้สวยมากนะครับ
โอเคครับ
ตัวนี้โอ้โหออกแบบมาเรียวมากเลย
ใช่ครับ
นะครับ โดยเฉพาะตัว Intake นี่ชอบมาก
ใช่ครับผมก็ชอบเหมือนกัน
นะครับสังเกตดีๆนะ มันอยู่ใน
เขาจะไม่เหมือนคนอื่น
เออ Intake มันเข้าไปในตัวลำอ่า
ใช่ ไม่ไม่ต้องป่องออกมา
คือบางบางบางยี่ห้อแล้วกันเนาะ
บาง จะต้องมีป่องออกมา
มันจะป่องออกมาอาจจะเป็นเพราะไวแบบแนวแนวเออมันแนวสเกลอย่างเช่น
แนวสเกลบางอันจะสเกล
Viper มันจะป่องอยู่แล้ว
ไวเปอร์มันก็ตามเครื่องบินจริงครับ
ใช่ ตัวนี้ผมมองเหมือนพวกรถสปอร์ตอะ
ใช่ครับ มันจะ
ใช่ไหมที่แบบ intake เข้าไปในตัวลำเลยนะ
ใช่ วันนี้ต้องต้องชื่นชมผู้ดีไซน์นะครับ จากอิตาลีเขาเขาคิดดีมากครับ
เออ ใช
และแล้วจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์ของ
่
Air Intake เนี่ยค่อนข้างเยอะมากครับ
อืม
Air Flow เยอะมากคือไม่ต้องห่วงเลยเครื่อง
อืม
power เหลือๆครับ เพราะว่า
อ๋อ
Intake มันเยอะมาก
ก็คือร่องเข้าไปค่อนข้างใหญ่
ใช่ค่อนข้างใหญ่ครับ
ใช่ไหมครับ อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งครับที่สังเกตได้นะครับว่าอย่างที่เมื่อกี้พี่ทอมถามว่ามันตัวยาวเท่าไหร่ใช่ไหมครับสองจุดสอง
อืม ครับ เออใช่ ครับ
ปีก สองจุดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งถ้าสังเกตสัดส่วนนะครับมันแทบจะเป็นสี่เหลี่ยมเลย หมายถึงว่าสองจุดหนึ่ง
เออใช่
กับ สองจุดสอง
คล้ายๆเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย
เพราะใช่เพราะเครื่องบินส่วนใหญ่เจ็ตเนี่ยจะปีกสั้นมากและตัวจะยาว
อืม
หรือบางลำก็ตัวสั้นมากและปีกยาว
อา อาใช
ใช่ไหมครับแต่อันนี้เราต้องการให้มันสมดุลครับ
่
เราก็จะทำตัวให้มันคล้ายๆจะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อืม
อาจจะปีกสั้นนิดนึงเพราะเป็นเครื่องบินเจ็ตเนาะ
อืม ครับ
ครับ
โอ้ สวยงาม อ้าว แล้ว แล้วทำไมตัวตรงนี้มัน อ่า เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ มันกว้าง
มันกว้าง มันกว้างอะ
อ่า side area ครับ
ใช่
side area มันสูง
นะ
เพราะว่า
เออ เพราะอะไรครับ?
เขาเขาทำมาเพื่อให้การบินในทุกสี่ทิศทางครับ
อืม
ให้มันมีแรงยกทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
อย่างเช่น
อืม ๆ
ถ้าคนจะเห็นผมบินอ่ะ ผมสามารถ knife edge ต่ำๆได้เลยเห็นไหมครับ
อ๋อ ยาวๆมาได้เลยเปล่า?
ใช่ครับ มันมันมันอยู่เลย มันไม่ยุบเพราะว่า
อืม ครับ
มันสามารถลอยตัวในอากาศในในมุมตะแคงได้
ครับ
เพราะว่ามันมี side area เยอะครับตรงนี้
อา
ทำให้มันเหมือนมีแรงยกในด้านข้างด้วยครับใช่ครับ
อ๋อ ช่วยด้วยให้เราให้เราบินท่าต่างๆได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อสวยงาม
ไม่งั้นถ้าเครื่องบินเจ็ตทั่วไปปกติเวลา knife edge มันจะแบบยุบใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
แล้วมันจะแบบโอกันไม่ค่อยอยู่ อันนี้มันก็จะง่ายขึ้น
เออ ครับ
อาจจะดูอ้วนไปหน่อยไหม แต่ก็แต่ก็ผมว่ามันก็สวยดีนะ
<chuckles> ก็ไม่นะผมว่ามันสมส่วนดีนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม คือถ้ามันแบนกว่านี้มันก็ดูแปลกๆแล้ว <laughs> ใช่
ใช่ครับ
อ่ะ มาดูที่ปีกกันเร็วนะครับ ปีกผมว่าออกแบบมาได้สวยมากนะครับผมนะฮะ
อ่า
เอ่อ การออกแบบนี่ถือว่าโอเค ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นตัวขายอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ตัวขายครับจะเป็น
อืม
flap ธรรมดาครับ
อ่า
แต่ว่าเราจริงๆอ่ะ Pilot RC สามารถ custom ได้หลายอย่าง
อืม
อย่างเช่นบางคนอยากได้ สาม ดี จ๋าๆเนี่ย
อ่า
เราสามารถสั่ง aileron ให้เป็นสั่ง flap ให้เป็น
เป็น
aileron ได้ด้วยครับ
ก็คือสามารถสับยกได้ขึ้นด้วย
ยกขึ้นด้วย
โอ
ใช่ แต่ว่าต้องค้นที่ชอบ สาม ดี จริงๆแล้วมันจะเร็วมาก
มันก็จะไวมากดิ <chuckles>
ใช่มันจะไวมากครับ
เฮ้ย นี่ นี่ คืออะไรครับตัวนี้
ระบบล็อกปีกครับ
อ่า ไหนทำยังไงเอ่ย
เราไม่ต้องไม่ต้องใช้น็อตครับ ปลด
ปลด ปึ๊กปึ๊ก
ถอดได้แล้ว เสร็จ
อ๋อ ไม่ต้องล็อกน็อตข้างล่างแล้ว
ไม่ต้องแล้วครับ ใส่ก็แค่ปึ๊บ
อ๋อ เสียบเข้าไป
แล้วก็
แล้วก็ อ่า นี่ผมก็ดันนะ
ดันเสร็จเสร็จแล้ว
แค่นี้ ภายใน สิบ วินาทีได้มั้งเนี่ย
<laughs> ประมาณนั้น
เฮ้ย เร็วมาก
<laughs> ใช่ครับ
นะครับ โอ้ แล้ว แล้วไม่หลุดเหรอ
ไม่หลุดครับ พี่เห็นผมบินแรงไหมล่ะ <laughs> ใช่ครับ
โอ้แน่นเลยอ่ะ เออ แน่นมาก แน่นมาก
ไม่หลุดครับ เทสมาหมดแล้วครับ
โอ้สุดยอด สุดยอด แล้วตัวนี้ก็คือมันเป็นสองชิ้นใช่ไหมครับตัวบอดี้
ใช่ครับสามารถถอดได้ครับถ้าใครแบบไม่มีรถใหญ่อยากจะให้สะดวกก็สามารถถอดได้
ถอดได้ อืมอืม
อยากจะขนไปไหนไกลๆ
อ๋อเวลาเราขนย้าย
ใช่ครับ
นะ บางทีต่างประเทศเนี่ยเขาไม่มี hangar ใช่ไหมเขาก็
ใช่ครับ
ก็ต้องใส่รถอย่างเดียวเลยมา
คนนะ ใช่บางทีรถเขาเล็ก ยุโรปรถเขาจะเล็กเขาก็จะต้องถอด
เออ อ่าอ่า ก็ถอดแล้วก็ ก็ถอดเป็นสาม เป็นกี่ชิ้นนะ หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สามชิ้นปีก
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มาประกอบเอง
นี่ดีไซน์ rudder พิเศษมากเลยครับ
นะเดี๋ยวมาดู rudder ครับ โอ้ยังสวย เออมันมัน
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
มันไม่ตรงนะ มันแบบมันมีโค้งออกอ่ะ
อ่าคนหนึ่งเขาจะตรงใช่ไหม
อ่า
อันนี้พี่รู้ไหมว่าเราเราทำเพื่ออะไรอ่ะ ไม่ใช่แค่หน้าตาความสวยนะครับ
เออ ครับ
เครื่องบินนะครับ ปกติเวลาเรา knife edge นะครับถ้าเราไม่กัน
อืม
aileron elevator ครับ
อืม
เครื่องบินมันจะบิดออกแบบนี้ครับ
อ๋อ มันมันมันบิด
อันนี้มันเป็นการชดเชยดีไซน์ครับ knife edge แทบจะไม่ต้องกัน
อืม
aileron หรือว่า up down เลยมันจะแบบตรงเองเลย
อื ม อ๋
เพราะว่า rudder เขาชดเชย
อ
ชดเชยด้านบนกับด้านล่างของตัวลำครับอันนี้ผม test อยู่กันเกือบปีครับ
อ๋อ มีหน้าแล้วมันดูกว้างด้วยนะ
ใช่ครับ
มันดูแบบว่าตัว rudder กว้างออกมาด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ สวยมาก เออทรงทรงมันดูแปลกๆนะ
ทดสอบอยู่นานมากครับ
ปกติมันจะตั้งตรงเลยอ่ะคือคือมันจะตรงขึ้นมาตรงนี้เลยอันนี้แบบว่าเพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ มันจะตั้งตรงเลย ใช่ครับ และและขนาดมันจะเท่ากัน อันนี้มันจะเล็กและตรงนี้ใหญ่ครับ
อืม
เพื่อชดเชยกันครับ
อืม
เราเราทำมาจากการทดสอบบินครับ
อ่า
ครับผม
สวยงามมากนะครับ ตัวตัวหางก็เรียวเรียวเข้ามา
อ่า ใช่ครับ
ใช่ไหมเนี่ยดูสังเกตนะฮะ ตัวตัวเอ่อ elevator นะครับ ก็ปกติมันจะตรง
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันจะตรง อันนี้คือเรียวเรียวออกมา อันนี้เขาเรียกเรียกอะไรนะฮะ
ถ้าดูเอ่อ stabilizer ครับตัว stab
อ่า ครับ
ลองถ้าดูจากพี่ลองมองจากด้านนี้ไปครับมันเห็นมันเฉียงลงเห็นไหมครับ
เออ ไหนดูนะอ้าวเฮ้ย
มันมันหักลงด้วย
เฮ้ยคล้ายๆของเครื่องบิน F เลยอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมที่มันแบบ
ใช่ครับ
ตัวตัวแผ่นไอ้ elevator เนี่ยมันจะ
rudder มันเฉียงลง
มันปกติมันจะต้องอ่าขนานกับพื้น
ตรงใช่ครับ
เออก็ทำเพื่ออะไรอะ
นี่เฉียงขึ้นนี่เฉียงลงก็ให้อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการบินตรงๆครับ ให้มัน stable มากขึ้นครับ
อ่า
แต่อันนี้จริงๆผมผมไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องถาม Aircraft Studio
อ๋อเนี่ย สังเกตนะฮะเนี่ย แทนที่จะตรงนะ นี่เฉียงลงไป เออเนี่ยดูจากปีกก็รู้เลย
ใช่
ใช่มันมันเฉียงลงมา อ่า
ใช่ครับ เป็น angle
สวยงามครับ อืม
จะไม่เหมือนไม่เหมือนดีไซน์คนอื่นเท่าไหร่ตัวนี้
ใช่ โอเค
แต่ผมรับประกันเลยนะ เรื่องการบินอะยอมรับประกันบินดีแน่
<laughs> ได้ได้ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปพักกันก่อน เดี๋ยวมาคุยกันใหม่ อ่า เดี๋ยวมาดูส่วนท้ายละ
ครับ
ของของตัวนี่เลย นี่คือตัว
Thrust Vector ครับ
หัวใจเลยของการเล่น สาม ดี ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือหัวใจของการเล่น สาม ดี เขาเรียกว่า
Thrust Vector ครับ
Thrust Vector นะครับผม นะฮะ
มันก็จะขยับได้
อ่า ขึ้นลงได้
ผมเปิดวิทยุให้ดูดีกว่า
อ่า มา มาเปิดกันนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ริว test ตัว Thrust Vector นะครับ ว่ามันขยับยังไงนะครับ ล่องนิดเดียวดูเครื่องบินนะ ล่องที่ออกมานี่ไอ้เขาเรียกนะป่อง ป่องที่ออกมาเล็กมากเขาเรียกอะไรไปไปไปเออไปไป tailpipe เปล่าวะ
ใช่ครับไป tailpipe ครับ
เรียกอะไรวะ เออ เรียก tailpipe นะฮะ รีวิวหลายอย่างครับชักงงชักงง
อ่า
สับเยอะเหลือเกิน
โอเคครับ อันนี้ก็
อ่ามา
คร่าวๆก็จะโดยถ้าเราบินปกติมันก็จะมีแค่
tailpipe
up down อย่างเงี้ยครับซ้ายขวาซ้ายขวาครับ
เออ อ่า
แล้วก็ flap อ่า
อ่า
flap
อ่า นี่คือเราบินปกติทั่วไป
ใช่ครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นตัวทำให้เครื่องบินสามารถบินท่าทางได้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นครับ
อืม
แล้วก็ทำ
อืม
hovering ได้อันนี้ครับ
อืม เอ้ยอ่า ก็คือยกคู่กับทำงาน elevator
จะขยับได้ ควบ elevator ใช่ครับ แล้วก็ rudder ด้วยครับ
rudder ด้วย อ่า โอ้เยอะเยอะไหมเนี่ยโหเยอะเนี่ย
เยอะครับ นี่ถือว่าเยอะครับ
เยอะว่าเวทเยอะมาก
มันก็จะทำ spin แบบเร็วๆได้อย่างในคลิปที่เห็นผมทำสปริงแบบ
เออ
แบบเร็วๆปั่นๆอย่างเงี้ยครับ ก็คือใช้ตัวนี้หมุน
ใช่แต่ ตัวนี้เราเราเราจะใช้ตอนตอนไหนฮะตอนที่เราเล่น สาม ดี แล้ว
ใช่ครับ จริงๆจริงๆตอนบินเราก็ใช้ครับ อย่างบางครั้ง ถ้าสมมุติเราต้องการเลี้ยวแคบๆครับ
อืม
ถ้าเราไม่มี
อ่า
thrust vectoring เลี้ยวด้วย elevator อย่างเดียวบางทีมันอาจจะ stall ได้ครับ เพราะว่ามันเหมือนมันใช้พื้นที่ปีกในการเลี้ยว
อืม
แต่ว่าพอมี thrust vectoring เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยดันดันดันตูดไปด้วยครับ
อ๋อ
ดันตัวเท้าท้ายนะครับ
แล้วแล้วเวลาเรา hop สาม ดี อ่ะตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวช่วยเลย
ใช่ on ตลอดตลอดครับ เพราะว่าการ
อ๋อ
hovering ของเครื่องบินเจ็ตจะไม่เหมือนเครื่องบินใบพัดนะครับเครื่องบินใบพัดก็คือมันจะมี
อืม
prop wash นะครับ ก็คือ air flow
ก็คือมีพัดข้างหน้ามามีลมมาจากข้างหน้า
เป่ามาเป่าที่ elevator rudder aileron ทำให้มันควบคุมได้ครับ
อ่า
แต่ว่าตัวนี้มันเท่ากับมันไม่มีลมอะไรเลยเพราะฉะนั้นระหว่างที่เรา
อ่า อ๋อ
hovering ครับ aileron rudder elevator เนี่ยจะเป็นเหมือนเหมือนไร้ค่าเลยครับสามารถไม่มีประโยชน์อะไรเลยทำอะไรไม่ได้
ไม่มีประโยชน์อะไร เออใช่เพราะมันไม่มีลมผ่านเนาะ
ใช่ครับ มันก็เลยจำเป็นต้องมีตัวนี้เพราะฉะนั้นตอน hovering เนี่ยเราก็จะใช้ตัวนี้ในการควบคุมอย่างเดียว
อ๋อโอเค
เท่านั้นครับ
อืม ก็คือกันให้มันตั้งตรงไว้
ใช่ครับ
เจ๋ง
และถ้าสังเกตว่าการ hovering ของบินเจ็ตบางทีมันอาจจะหมุนอะไรอย่างเงี้ยครับ นั่นคือเราควบคุมไม่ได้ครับ
เออ
มันจะหมุนเอง
อ๋อใช่เพราะเราเรากัน rudder ไม่ได้
กัน aileron ไม่ได้
อ๋อกันไอ้กัน aileron ไม่ได้
ใช่ครับ
ก็จะหมุนไปเรื่อย
หมุนไปเองเพราะฉะนั้นนักบินต้อง hop ได้ทุกแกนครับ
ๆโอ
แต่ว่าสิ่งที่จะช่วยในเจ็ตก็คือเรามี
้
gyro ครับ พอเรามี gyro เนี่ย มันทำให้มันการควบคุมของเรามันจะนิ่มนวลขึ้นครับ ถ้าไม่มี gyro เนี่ยมัน sensitive มากไวมาก
อืมอืมอืม
นี่ครับ gyro ก็จะเป็นตัวช่วย
อ่าเห็นไหมใจแล้วทำงานแล้ว
เวลาขยับ
โอ้เยี่ยมมาก
มันไวมากครับ มันก็เลยแบบสั่น
ครับ โอ้สุดยอด
ประมาณนี้ครับผม
เจ๋ง
เราดูภายในลำไหมครับ
อ่ะมาเรามาดูข้างใน นะครับเปิดยังไงเอ่ยอ่ะเปิดให้ดู
อันนี้ก็ไม่ต้องใช้น็อตนะครับ canopy เราก็แค่กดแล้วก็ดึง
ปึ๊บมา
ก็ถอดออกได้เลยครับ
โอเคโอ้ โหข้างในดูโล่งมาก
ข้างในในนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ในนี้ก็ไม่มีเลยครับ
ใช่
จริง ๆ แล้วมันจะสามารถวางถังน้ำมันปกติได้ แต่ตัวผมเองจะใช้เป็น fuel bag ครับ
อืม
เขาเรียกว่าถังสุญญากาศ
ถังสูญญากาศแปลว่าข้างในไม่มีอากาศ
ใช่ครับเพราะว่า ไม่มีอากาศ
อ้าวแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันเลย แล้วมันแตกต่างจากไอ้ถังที่เราใช้ทั่วไปที่เป็นถังเหลี่ยมยังไงฮะ
เอ่อแบบที่เราใช้ถังเหลี่ยมเนี่ยมันจะมีเอ่อรู drain นะครับเว้นออกข้างล่าง เวลาเราเติมพอมันเต็มปุ๊บมันก็จะออกข้างล่างถูกไหมครับ
อืม
แล้วมันก็จะมีอากาศอยู่ด้านบน
ใช่ก็จะล้นออก อืมอืมใช่
มันจะมีอากาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมี sub tank ยู เอ ที นะครับที่ปกติเขาจะไว้กันตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ยู เอ ทีอีกอันนึง
อ่าใช่ซับแทงมันก็ไว้ตรงนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
เออเพื่อที่กันฟองอากาศเข้าเครื่องเครื่องยนต์เราต้องการเพราะว่าเครื่องยนต์เจ็ตมีฟองอากาศไม่ได้ถูกไหมครับ
อยู่ใกล้ๆกันอ่า ครับ โอ้มีดับเลยอ่ะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นผมต้องการที่จะทำให้เครื่องบินมันเบามากที่สุดนะครับเราก็จะไม่ใช้ถังแบบนั้น
อืม
เพราะว่าถังแบบนั้นถึงแม้ไม่รวม ยู เอ ที แค่ถังอย่างเดียวก็หนักกว่าตัวนี้แล้วครับ อันนี้มันเป็นแค่
อืม
เออเขาเรียกอะไรเหมือนพลาสติกหรือเหมือนเหมือนถุงน้ำเกลือครับ
เป็น เออคล้ายๆเลย
ใช่ครับ อันนี้ทั้งหมด สามจุดเจ็ด ลิตรครับน้ำหนักก็จะอยู่แทบจะเท่ากับน้ำหนักตัวน้ำมันเลยครับ
ครับ
น้ำหนักไม่มี add ของตัวถังเลย เพราะมันเบามาก
แล้วแล้วเวลาเติมเราเติมทางไหนฮะ
เติมนี่แหละครับ
แล้วเออผมก็ยังสงสัยอยู่นะ
ว่าเติมยังไงใช่ไหมครับ
สมมุติถ้าเราเติมเนี่ยอ่ะเราก็เติมทั่วไป
ใช่ครับ
ก็คือเอาตัวตัวปั๊มน้ำมัน
เติมเปิดปกติ
แล้วอากาศมันไม่เข้าเหรอครับ
พอตอนแรกมันก็เข้าครับ เติมพอใกล้เต็มอากาศเยอะเลยในนี้
เออ
เราดูดออกครับ มันจะดูดอากาศออก พอดูดอากาศออกจนหมดแล้วเราก็หยุด
เอ่อหมายถึงว่าเราเราเขาเติมให้เต็มก่อน
ใช่ครับ เติมให้เต็มก่อนดูดอากาศออก
แล้วเราก็ดูดออก
ใช่ครับ พอดูดอากาศจนหมดน้ำมันมันยังอยู่เท่าเดิม
อ๋อ
มันก็เท่ากับมันเต็มครับ แล้วเวลาเราบินไปเนี่ย มันก็จะค่อยๆแฟบลง แฟบลง แฟบลงจนแบนครับ
อื
มันก็จะไม่มีอากาศ
ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะถ่ายให้ดูหลังจากเรา
อ๋อ
landing ครับเดี๋ยวเราบินแล้วถ่ายให้ดูว่าว่ามันแบนเป็นยังไง
เออต้องลองดูว่ะ เพราะเพราะไม่เคยเห็นจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ดูแบบ เอ้ยทำไมมันเป็นแค่ถุงอะไรเงี้ย ถุงเดียวแล้วมัน
ใช่ใช่ครับ
แล้วอากาศจะอยู่ได้ยังไง แล้วน้ำมันอยู่ในนี้ได้ยังไงนะครับแตกไหมเนี่ย
<laughs> เออมันดูน่ากลัวแต่ไม่แตกครับ
<laughs> จิ้มจิ้มไปมันจะเออว่ะ
ไม่แตกครับ แข็งแรงครับ
เนี่ยทิมทิมไปมันจะแตกไหมเนี่ย
ไม่แตกครับ
อ๋อ แต่มันลดน้ำหนักด้วย
ใช่ครับลดน้ำหนักด้วย แล้วก็จริง ๆ แล้วผมว่ามันลดอัตราการเสี่ยงในการเกิดการเครื่องดับครับเพราะว่าจุด
อืม
connect มันน้อยครับ อย่างถ้าเกิดเราใช้ปกติ
อืม
มันจะต้องมีจากถัง
อืม
ไปที่ ยู เอ ที แล้วยูเอ
ครับ
ที มาที่ปั๊มมาจากปั๊มไปที่ปิดเปิดแล้วก็มาเข้ากับเครื่องนึกออกไหมครับ
ใช่ มาที่วาล์วอีก
ถ้าเกิดจุดไหนจุดหนึ่งรั่วครับก็สามารถมีอากาศได้เลย แต่ว่าอันเนี้ยเท่ากับว่ามัน direct มากเลยนะครับ ก็คือจากถัง fuel bag ไปที่ตัวปั๊ม
ปั๊ม
และจากปั๊มเข้าเครื่องเสร็จเลยครับ
อ่าแล้ววาล์วอ่ะ
ผมไม่มีด้วยครับ
ไม่ต้องมีวาล์ว
ใช่เพราะว่าผมเอาปั๊มอยู่สูงกว่ากว่าตัวถังครับ เท่ากับว่าน้ำมันเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปที่ปั๊มไม่ค่อยได้ เพราะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวที่น้ำมันจะไหลเข้าเครื่องอยู่แล้วครับ
อืม
อย่างอย่างบางคนถ้าเกิดเขาติดตั้งปั๊มไว้ต่ำกว่าแท้งเนี่ยครับมันอาจจะไหลเหมือนเหมือนการลักน้ำไหลเข้าไปที่ปั๊มแล้วปั๊มไปที่เครื่องได้นึกออกไหมครับ
เออ ครับ ใช่ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยผมติดตั้งปั๊มสูงกว่าแท้งเพราะว่ามันก็แทบจะไม่มีทางที่จะน้ำมันย้อนกลับมาที่ปั๊ม และปั๊มก็จะย้อนไปที่เครื่องนี่แทบจะไม่มีเลยครับ
อืม โอเค
แต่ผมก็ไม่เคยมีปัญหาครับ แต่ว่าบางคนถ้าเอา safety จริงๆอ่ะก็ใส่วาล์วก็ดีกว่า
เออ
เราก็ใส่วาล์วจากตรง
ตรงนี้ตรงไหนก็ได้
ตรงอาจจะปั๊มไปที่เครื่องอะไรครับ
ตรงนี้ดิ เฮ้ย เดี๋ยวนะวาล์วอ๋อ ปั๊มไปเครื่อง นี่เส้นเล็กดิ ใช่ป่ะอ่าถ้าผมจำไม่ผิด
อ่าเส้นเล็กเส้นเล็กหมายถึงเส้นเล็กครับใช่ครับก็เส้นเล็กเราเข้าวาล์วก่อนเราค่อยเข้าเครื่องก็ได้
นะเส้นเล็ก ใช่ตัวนี้
แต่ว่า
อ่ะครับ
แค่ผมไม่ได้ใช้เพราะผมคิดว่ามันผมไม่เคยมีปัญหาแล้วว่าผมดูดน้ำมันออกด้วยไง
ไม่จำเป็นเพราะมันมัน มันอยู่สูง อ๋อ เวลาเราบินเสร็จ
ใช่ผมดูดออกแต่ถ้าเกิดเราคาไว้อะก็มีดีกว่า
เออมัน อ่า อ่าเพราะปกติอ่ะอ่า
มีเปิดปิดดีกว่า
ถ้าเป็นตัวถังปกติที่มันมีไอ้ที่ห้อยลงไปเนี่ย
ใช่
มันเราจะต้องคาน้ำมันไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวสายมันแข็ง
อันนี้ไม่มีสายครับ
เออ มันไม่มีสายห้อยลงไป มันไม่มีสายห้อย
ใช่ครับ
แปลว่า
ใช่ครับ
ไม่มีน้ำมันก็อยู่ได้
ใช่ครับมันก็อยู่ได้มันไม่มีสายน้ำมันครับ
เด็ด
มันเป็นดูดจากตัวตัว surface มาเลยเนี่ย
อันนี้มันมีมีมีใช้ทั่วไปไหมหรือเฉพาะ
ดูดจากข้างล่าง
Pilot
เอ่อปัจจุบันเริ่มใช้เยอะแล้วครับ แต่ Pilot ก็ถือเป็นเริ่มเริ่มที่เป็นขายเป็น
อืม
standard ครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะทำกันเอง แต่ว่า Pilot ทำให้ถังนี้เป็น
เออ
standard ของชุด kit แล้ว ทุกลำถ้าคุณซื้อ Matrix คุณจะได้ถังนี้เลย
อืม
ทั้งจะเป็นทั้ง Matrix หนึ่งจุดแปด Matrix สองจุดสอง
ครับ
Matrix สองจุดแปด
ครับ
ครับทั้งหมดจะได้แทงแบบนี้ใช่ครับ
ก็ใช้ตัวนี้ไป นะครับ เจ๋ง
แล้วก็ผมพิสูจน์มาเป็นปีหลายสองปีแล้วครับ
สวย
ไม่มีปัญหาเลยครับผม
อืมอ่ะพูดง่ายๆบินบินในถังนี้มาสองปีแล้วบินเอ้ยเรียกว่าถังผมเรียกอะไรดีวะถุง
ใช่ครับ ใช่เออไม่ลำนี้ไม่ถึงลำนี้มันปีหนึ่งแต่ว่าผม test ที่จีนนะครับเกินสองปีแล้วครับ
เออ ใช่ อ่าก็คือรับประกันได้
รับประกันได้ครับไม่แตกครับ
ไม่แตก แน่นอนนะครับอ่าทีนี้เรามาไล่เรื่องอุปกรณ์กันละ
ใช่ครับ ครับ
นะครับมานะครับเอาตัวไหนก่อนดี
ตัวนี้ ผมจะใช้ power distribute ผมจะใช้เป็นของ เอ อาร์ ครับ
อ่ากล่อง
มันเป็น gyro ในตัวครับ
ตัวนี้เป็น เอ อาร์ รุ่นอะไรครับ
เอส เอฟ สิบหก ครับ
อ่า
เอ่อ Smooth Flight สิบหก แล้วก็เป็น เอ่ออันนี้เป็น Retract ครับ Control
Retract นะครับ Retract ก็คือเบรกด้วยอ่าล้อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
Retract ก็คือตัวกลางล้อนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องของเครื่อง N เจ็ด ผมใช้เครื่อง เอ็น เจ็ด หนึ่งหกศูนย์ ครับ
ครับสิบหกโลป่ะแรงขับ
สิบหกกิโลครับนะครับ สิบหก กิโล
นะฮะแรงขับ
ส่วนตัวนี้จริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ว่า เอ อาร์ เขามีตัวใหม่ เอส เอฟ สิบ นะครับ เราก็ลอง test ดู ผมก็เลยเอามาใส่เพิ่ม gyro แยกอีกตัวหนึ่งแต่จริงๆอ่ะมันมี
อันนี้เป็นเป็นตัวอะไรเอ่ยอ๋อ
gyro อยู่แล้ว
เออไม่ไม่ใช้
คือเมื่อปีก่อนอ่ะผมใช้อันนี้แต่ว่าอันนี้รุ่นใหม่ออกมาเขาต้องการให้ผมทดสอบ
อ่า ครับ
ผมก็เลยเอามาใส่ แค่ทดสอบเฉยๆแต่จริงๆมันมี gyro ในนี้อยู่แล้วทดสอบว่า
อืม อ๋อ ก็คือเวลาใช้ก็คือเราปิด gyro ตัวนี้ใช้ตัวนี้แทน
ใช่แล้วก็ใช้ตัวนี้ แต่ว่าจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ผมก็ไม่มีตัวนี้แหละมันก็จริงๆมันก็จะเบาขึ้นเราไม่ต้องใส่เพราะว่ามันมี
ครับ ครับ
gyro ในนี้อยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
อ่าก็มีตัวนี้ครบนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวมอเตอร์ตัวมอเตอร์ปั๊มนะครับผมแล้วก็ตัวนี้
ครับ ใช่ครับ
receive ใช้ของอะไรครับ
รีซีเออวิทยุผมใช้เป็น Jeti ครับเราผมใช้วิทยุเอ่อ
อ๋อ
Jeti ดี เอส สิบหก ครับ receive ผมจะเป็น
นะอ่ะตัวนี้
receive ผมใช้ สาม ตัวนะครับ ก็จะเป็น สองจุดสี่ ตัวนี้หนึ่ง
อืม
ตัว สองจุดสี่ ตัวนี้ หนึ่ง ตัว แล้วก็เอ่อ duplex เก้าร้อย
เก้าร้อย
อีก หนึ่ง ตัว
อ่าเป็นก็ทั้งสองคลื่นเลย
ใช่ครับ วิทยุใช้เป็นตัวนี้ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นแบตเตอรี่ทั้งหมดนะครับ
อืมแบตเตอรี่กับอยู่หน้า
โอ้มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ตรงนี้เป็น สอง ก้อน แล้วก็อันนี้ หนึ่ง ก้อน อันนี้อีก หนึ่ง ก้อน
ไหนลองถอดลองถอดแบตเตอรี่ออกมาดูดิเขาถอดถอดยากเหรอ
เท่ากับ โหมันต้อง มันต้องปิดสวิตช์นะเดียวครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราถอดที่หลังแล้วหลังบินดีกว่าครับ
ไม่ต้องก็ได้เออเดี๋ยวถอดที่หลังอ่ะเดี๋ยวบินเสร็จเราค่อยถอดดู
โอเคครับก็คือ
นะครับเพราะจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้ถอดง่าย
ใช่ครับ แล้วก็ไม่มีไม่มีตะกั่วเลยนะครับลำนี้ไม่มีตะกั่วถ่วง
แปลว่าเรามาบินครั้งแรกนี่คือก็ได้ ซี จี เลย
ใช่ครับ ไม่ต้องมีตะกั่วเลยครับใช่ครับ
ไม่หนักหัวไอ้ไม่เบาหัว
ใช่ครับ
โอ้สุดยอด
ใช้แบตพอดีไม่ต้องใส่ตะกั่วแม้แต่หนึ่งอัน เพราะเราไม่ต้องการให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับในตัวลำใช่ครับ
แปลว่าโรงงานเขาคำนวณมาแล้ว
เรา test แล้วครับ
นะครับ
ในตอนในตอน test มันก็ ซี จี มันไม่ได้เป๊ะแต่ผมก็พยายามย้ายตำแหน่งปีกทำทุกอย่างให้มันได้ใกล้เคียงมากที่สุดครับ
อืม อ่า โอ้ถ้างั้นสำหรับมือใหม่ก็ง่ายครับไม่ไม่ต้องไปอ่า
ง่ายครับใช่ครับ test บินใช่ครับไม่ต้องครับ
test ข้างบน ใช่ครับแปลว่า ซี จี ได้มาพอดีเลย
ใช่ครับ แล้วก็จริงๆเขามีเครื่องถ้าซื้อลำใหม่นะครับเขาจะมีเครื่องมือวัด
อืม
ซี จี มาให้ครับ ก็คือสวมเข้าไปที่ spar ครับ แล้วเราก็ยกได้เลย เราก็แค่ทำให้เครื่องบินมันระดับเข้ากับบินได้แน่นอน
อ๋อ อันนี้คือมามากับชุดคิดตัวลำเลยใช่ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากับชุด kit เลยครับ
อ๋อ
สามารถถ้าเกิดแบบเราอยากให้ชัวร์ไม่มั่นใจเราก็เช็คได้ครับ
เออ อ่าโอเค
ก็จะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ทีนี้ทีนี้ถ้าสมมติมีคนสนใจนะครับชุดที่เขาขายเนี่ยเป็นแบบไหนครับริว
เอ่อมีหลายชุดมากเลยครับเอ่ออย่างแรกก็คือชุดแรกก็จะเป็น Airframe อย่างเดียวครับ Airframe กับ Retract
body กับล้ออย่างเดียว
Body กับล้ออย่างเดียวครับ
เครื่องไม่มีชุดกล่องไม่มี
ชุดกล่องไม่มี servo ไม่มี
ถุงน้ำมันมาอยู่แล้ว
ถุงน้ำมันมาอยู่แล้วใช่ครับ
<laughs> ก็ก็ขาดอุปกรณ์ไฟฟ้า
servo อ่าไฟฟ้าแล้วก็เครื่องยนต์
อ่าก็คือ
แล้วก็
body อย่างเดียว
ใช่ครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่ง
อืม
ก็จะเป็นไม่เอา retract ก็ได้แต่จริงๆส่วนใหญ่คนเอา retract
ใช่ใช่ใช่
โอเค
หาใส่ยาก <laughs> เดี๋ยวมันไม่พอดี
<laughs> ใช่ แล้วก็
มากับตัวลำดีแล้ว
อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นเหมือน พี เอ็น พี เลยครับ ก็คือประกอบมาจากโรงงานด้วยครับ
อ่า มี servo มาให้
servo มาให้ตัวลำถังน้ำมัน
ตัวลำ ขาล้อ
ขาล้อ แล้วก็ tailpipe ทุกอย่างครับ
tailpipe ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ถุงปีกถุง
เอาถุงใส่ด้วย
ตัวลำใช่ครับ
อ่า
ถ้าเกิดชุด ที อาร์ Ready Pro Version นะครับ
ครับ
จะได้ทั้งหมดเลย
แปลว่า อันนั้นคือชุด พี เอ็น พี
ใช่ครับ
แปลว่าขาดแค่สองอย่างหนึ่งก็คือตัวกล่องกับเครื่อง
กล่อง เครื่องยนต์เสร็จเลยแค่นั้นเลยแล้วติดตั้งมาด้วยนะครับ
แค่นั้นโอ้ง่าย
ติดตั้งมาแล้วด้วยนะครับใช่ครับ
ประกอบมาแล้วด้วย
servo ทุกอย่างใส่มาหมดแล้ว ใส่หมดทุกอย่างหมดแล้วคุณแค่วางเครื่อง
อ่ะถ้าอย่างนี้ ผมมามาวางเครื่องเสร็จมากล่องมาวาง
ใส่บินได้เลย
โอ้เยี่ยม
ใส่ที่บินได้เลยครับ
นะครับผมสุดยอดจริงๆ
ครับ
อ่ะแล้วงี้ถ้าเพื่อนๆสนใจนี่ทักริวมาได้ไหม
ได้ครับ ก็แต่จริงๆ ถ้าให้ดีก็ทักที่เพจดีกว่าครับริวทีดี Aerobatic ครับ
อ๋อไปดูที่เพจก่อนอ๋อไปเพจริว
ใช่ครับ เพราะว่านั้นจะเป็นเพจที่ผมลงเหมือนเป็น shop อะครับ
อ่าชื่อว่าอะไรนะครับ
มันก็จะ ริวทีดี Aerobatic ครับ
อ่าเดี๋ยวผมลงไว้ข้างล่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นแล้วก็เดี๋ยวผมทำลิงก์ใน
ครับ
description ไว้นะครับผมนะสนใจก็ไปตามกันต่อในเพจของริวแล้วกันนะฮะ
ครับผม ได้ครับ
นะเดี๋ยวโอเคก็ครบถ้วนแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับผมงั้นเดี๋ยวให้น้องริวลองบิน test ลำนี้ให้ดูนะครับ
โอเคครับพร้อมครับ
พร้อมไหม โอเคพร้อมไปกันเลยอ่าไหนเติมยังไงแกะแกะมันออกมา
แล้วก็แค่ แล้วก็เสียบปกติ
ใช้หัวธรรมดาเสียบเลย
ธรรมดามาก
เออ
โอเคครับ
อ่าเบอร์เบอร์หนึ่งเข้าเบอร์หนึ่งเข้า
แล้วเราก็เติมได้เลย เบอร์หนึ่งโอเค
หนึ่งเข้าอ่าอ่านี่นะคือตอนแรกเนี่ยมาไม่มีฟองอากาศเข้า
นี่เลยครับ เนี่ยมันจะมีฟองอย่างเงี้ยครับ
นี่เป็นเรื่องปกติใช่ไหม
ปกติครับ
อืมอืมอืม
อันนี้ดีเซลใช่ไหมครับ
ดีเซลดีเซล
โอเคครับ โอเคครับ
อ๋อมันก็จะค่อยๆพองขึ้นมา
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวดูเทคนิคนะว่าฟองอากาศมันจะออกได้ยังไงอันนี้เราอยากรู้
ยังครับ ยังไม่เต็มครับ ยังอีกเยอะครับ
มันเป็นถุงๆดูดิจิ้มได้ด้วยเออเจ๋งเจ๋งแล้วมันจะลดแล้วนะดิว
ยังไม่มีล้น
เอาเหรอ
ไม่มีการล้นครับ
ไอเราก็ติดไอ้นี่เนอะ
ไม่มีถังเดนล้นครับ
มันไม่มีอากาศออกนี่นามันจะล้นได้ยังไงแล้วมันไม่ไม่อ่าเดี๋ยวลองดูลองดูแปลว่าทุกครั้งเราต้องเติมให้เต็ม
ก็ไม่เต็มก็ได้เราก็ดูดออกเลยอะสมมติสมมติผมเอาแค่นี้ใช่ไหม
เออเออ
เราก็ดูดดูดนี้ออก เห็นไหมครับแล้วเราอาจจะรอมันก่อนรอให้พวกฟองเนี่ยมันเข้ามารวมกันแล้วเราก็ดูดออก
อ๋อ อ๋อ
เช่น
นึกว่าแบบเฮ้ยถ้าน้ำมันมีไม่พออะไรเงี้ยอ๋อก็ได้อ่าเต็มไปเลย
แต่ถ้าให้ดีครับเต็มจะดีกว่า
เออ เออ
โดยปกติผมก็จะเติมเต็มเพราะว่าถังเรามันค่อนข้างพอดีหกหกนาทีครับถ้าพี่เติมไม่เต็มมันก็
อ๋อเนี่ยเราจะจะเห็นฟองอากาศเข้าไปเลยปกติเราเติมในถังเรามองไม่เห็นนะเนี่ยมีมีฟองอากาศเยอะ
เยอะมากครับ
น้ำมันหมดปะวะ
ยังยังบางทีเนี่ยปั๊มเนี่ยมันอาจจะมีอากาศเข้าได้บ้างบางครั้ง
อ๋อ เต็มยัง
เยอะเลยอ่ะ อันนี้ใกล้เต็มแล้วครับ
เออ อ่า โอเค
นิดนึง
นิดนิดนึงนิดนึง
โอเค
อ่า
อ่ะตอนนี้เต็มแล้ว
โอ้โห ตึงละ ตึงแล้วเมื่อกี้นิ่มๆอยู่เลย
เต็มแล้ว เดี๋ยวรอดูฟองมันจะค่อยๆรวมตัวกันสักแป๊บหนึ่ง
อืมอืมอืม
แล้วเดี๋ยวเราก็จะดูดออก ผมก็อาจจะดึงนิดนึง บางทีไม่ต้องดูดเลยแค่ดึงแค่นี้ก็ออกแล้ว เห็นไหมฮะ มันเริ่มไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ คือเราไล่อากาศ
ใช่ล่าอากาศบางที
ไล่ขนาดไหนอะไล่แบบ
จนไม่มีเลยครับ จนไม่เหลือเลยครับ
อ๋อไอ้ฟองเล็กๆนี่ได้ไหม
เออไม่ไม่เล็กๆนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะหายไปเองเนี่ยเนี่ย
ไอ้ มันจะมีฟองยิบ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 เนี่ย
ยิบยิบไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว
อ๋อ
ไม่คุ้นปั๊ม แต่แต่ถ้าให้ดีครับ
สองออก
ถ้าปั๊มมี volume จะดี เวลาเราดูดออกเราไม่ต้องให้มันแรงขนาดนี้
อ๋อ
ค่อยๆลินลินออกมันก็จะดี อ่ะเนี่ยเสร็จแล้ว
ฮะเออว่ะ
เสร็จแล้ว
ฟองไม่มีจริงด้วย
เสร็จแล้วครับ เราก็
แล้วไงต่อครับ
เอาออกอันนี้เราก็ต้องต้องเอามือกักไว้ไหมครับ ไม่ให้มันมีฟอง
อืม
แต่ว่าถ้าให้ดีก็ใส่อันนี้ก็ได้ครับ ใส่ stopper ตรงนี้ เครื่องผมอาจจะสตาร์ทนานนิดนึงนะครับ
โอ้โห โอ้
เขาเรียกยกล้อยกล้อ
ขึ้นยกล้อขึ้นยกล้อไอ้เท่ว่ะ เฮ้ย ขึ้นอย่างเท่อะเหรอ เฮ้ย สวย เออ สวย เออ โอ้ โอ้โห สุดสวย อืม เนียน
ตื่นเต้นเลย ปกติบินไม่ตื่นเต้นนะ